คุณผู้ฟังครับ มีคำเตือนหนึ่งที่น่าสนใจมาก คำเตือนที่บอกว่า ประเทศไทยอันตรายสุดๆ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ภายใต้คำว่าอันตรายนั้น มันซ่อนความหมายที่ลึกซึ้ง จนอาจจะทำให้คุณน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมมีเรื่องราวจากชายหนุ่มชาวอเมริกันคนหนึ่ง และเสียงสะท้อนจากผู้คนทั่วโลก ที่จะมาไขคำตอบว่าทำไมการมาเยือนดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ ถึงเป็นการเดิมพันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับหัวใจของคุณเอง ต้องขอขอบคุณเรื่องราวต้นทางจากช่อง Stay Choose _for life มากนะครับ ที่จุดประกายบทสนทนาที่งดงามนี้ครับ เรื่องมันเริ่มจากคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งครับ ชายหนุ่มผิวเข้ม สวมแว่นตาดำ ใส่หมวก นั่งอยู่ในรถบรรทุก เขาเปิดประเด็นด้วยประโยคที่ทำเอาสะดุดใจว่า Thailand is extremely dangerous ประเทศไทยอันตรายมาก เขาบอกว่า ถ้าที่แรกที่คุณเลือกไปนอกอเมริกาคือประเทศไทย ชีวิตคุณพังแน่ ๆ ครับ ไม่ใช่พังเพราะอาชญากรรม ไม่ใช่พังเพราะภัยร้าย แต่พังเพราะคุณจะกลับไปใช้ชีวิตที่เดิมไม่ได้อีกต่อไป เขาเล่าด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่แฝงด้วยความหลงไหลว่า เมื่อคุณได้สัมผัสกับความรัก ความสงบและความร่มเย็นของที่นั่น บรรยากาศของประเทศไทย มันเหมือนถูกวางตำแหน่งมาให้ตรงกับจักระของโลก มันคือการเยียวยาจิตวิญญาณ พอได้ไปสัมผัสแล้ว มันเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ คำพูดของเขาไปกระตุกหัวใจของชาวต่างชาติมากมายที่เคยมาสัมผัสไทยแลนด์ ผมไปสะดุดตากับภาพภาพหนึ่ง เป็นภาพชายหนุ่มนั่งอยู่บนเรือหางยาว ล่องไปตามคลองภาษีเจริญ เบื้องหลังคือพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอาราม ตัดกับท้องฟ้ากว้าง เขาเข้ามาคอมเมนต์ยืนยันคำพูดนั้นว่า สิ่งที่เขาพูดคือเรื่องจริง ผมคิดถึงภาพนั้น คิดถึงบรรยากาศนั้นแทบจะทุกวัน มันคืออาการของคน move on ไม่ได้ครับ เหมือนกับหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ที่โพสต์ภาพตัวเองในชุดไทยจักรีสีชมพูหวาน ยืนถือร่มยิ้มกว้างอยู่หน้าวัดอรุณ รอยยิ้มเธอดูงดงามมากครับ แต่แคปชั่นของเธอชวนเศร้า เธอบอกว่า ฉันเพิ่งกลับมาถึงบ้าน รู้แบบนี้ ฉันไม่น่ากลับมาเลย คุณเห็นไหมครับ ความอันตรายที่ชายเจ้าของคลิปพูดถึง มันเริ่มทำงานแล้วครับ มันคืออันตรายต่อความรู้สึกที่ทำให้บ้านเกิดไม่เหมือนบ้านอีกต่อไป ในขณะที่ชายหนุ่มในคลิปบอกว่าอันตราย แต่ในความเป็นจริงมันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง มีภาพภาพหนึ่งที่กลายเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด และอธิบายคำว่าอันตรายแบบไทยๆได้ดีที่สุด เป็นภาพหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งครับ มีตะกร้าผ้าซักแล้ว วางทิ้งไว้ตรงบันได แต่ไฮไลท์คือ มีโทรศัพท์มือถือวางทิ้งไว้บนผ้าด้วยนะครับ เจ้าของภาพแซวแบบประชดว่า อันตรายจริง ๆ นะ ดูสิ มีคนลืมมือถือไว้ มือถือยังอยู่ แต่โชคร้ายที่กางเกงในหายไปตัวหนึ่ง สงสัยร่วงตอนเดินมา เห็นภาพไหมครับ วางมือถือทิ้งไว้หน้าเซเว่น ไม่มีใครขโมย นี่แหละครับ ความปลอดภัยที่คนต่างชาติเขาตกใจ และมีหญิงสาวต่างชาติคนหนึ่งที่สวมชุดไทยสไบสีฟ้าไล่เฉดสวยงาม ยืนถ่ายรูปอยู่ที่วัดโพ เธอยืนยันด้วยเสียงหนักแน่นเลยว่า ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี 2018 ไม่เคยเสียใจสักครั้งเลย มันปลอดภัยมากสำหรับผู้หญิงอย่างฉัน กลับมาที่ชายหนุ่มเจ้าของเรื่องเล่าในรถบรรทุกครับ สิ่งที่เขาประทับใจที่สุดไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือผู้คน เขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าคนไทยคือ hustlers หรือนักสู้ชีวิตตัวจริง เขาเห็นคนไทยเข็นรถเข็นขายของ ออกมาทำมาหากินตากแดดจนผิวดำไหม้ คนไทยไม่นั่งรอกินรอใช้ แต่ทุกคนขยันขันแข็ง และที่สำคัญ พวกเขามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ บรรยากาศแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนหลงรัก จนมีคอมเมนต์หนึ่งจากสาวต่างชาติที่ไปเที่ยวอยุธยา เธอกางร่มสวมชุดไทยสีฟ้าสวยงาม ยืนอยู่หน้าเจดีย์อิฐเก่าแก่ เธอบอกว่า ผู้คนที่นี่น่ารักและต้อนรับดีมาก พวกเขาขยันทำงานกันจริง ๆ ชายชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งสวมชุดราชปะแตนสีน้ำเงินสดใส ยืนยิ้มอย่างมีความสุข ภาพนั้นมันแทนคำพูดเป็นล้านคำครับ ชายคนนั้นพิมพ์ข้อความสั้นๆว่า ประเทศไทยทำให้ผมรู้สึกว่า ผมไม่มีอะไรติดค้างกับที่นี่ กลับกันมันคุ้มค่าจนผมร้องไห้ตอนอยู่ที่สนามบิน นอกจากผู้คนแล้ว เรื่องของสถานที่ก็เป็นสิ่งที่มัดใจพวกเขาด้วยเช่นกัน เจ้าของคลิปต้นเรื่องบอกว่า เขาเก็บเงินเพื่อที่จะมาประเทศไทย และการตัดสินใจครั้งนั้นก็ไม่ผิดหวังจริง ๆ มันคุ้มค่ามากๆ แลกมาด้วยการได้รับประสบการณ์ระดับโลก ชาวต่างชาติหลายคนก็เข้ามาแชร์ภาพความประทับใจกันใหญ่โต ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่เข้ามาแชร์ภาพ การนั่งเรือชมทะเลบัวแดงที่อุดรธานี ท่ามกลางดอกไม้สีชมพูบานสะพรั่ง หรืออีกคอมเมนต์หนึ่งที่เข้ามาแชร์ภาพการล่องเรือสปีดโบ๊ทลอยบนทะเลสีมรกตที่อ่าวมาหยา ซึ่งสวยจนเหมือนฝัน มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมชอบมากครับ จากสาวต่างชาติที่นั่งโพสท่าอยู่หัวเรือกลางทะเล เธอบอกว่า พระเจ้าช่วย ฉันเพิ่งกลับมาอาทิตย์นี้เอง และขอยืนยันว่าเขาพูดจริง ไม่มีที่ไหนจะเอาชนะประเทศไทยได้อีกแล้ว ทั้งผู้คน อาหาร และประสบการณ์ ความรู้สึกนี้มันรุนแรงมากนะครับ รุนแรงจนบางคนตัดสินใจเปลี่ยนชีวิต เหมือนกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยิ้มหวานพร้อมดอกลีลาวดีทัดหู แล้วประกาศเลยว่า เดือนหน้าฉันจะกลับไปไทย ไปทำวีซ่านักเรียนแล้วนะ คือเธอเลือกที่จะย้ายมาอยู่ยาวๆเลยครับ หรือบางคนที่ตัวยังอยู่ไทย แต่ใจวางแผนทริปหน้าแล้ว อย่างคอมเมนต์นี้จากชายหนุ่มที่ยืนหน้าวัดอรุณบอกว่า ใช่ครับ ผมวางแผนจะกลับมาอีกรอบเรียบร้อยแล้ว ทั้งที่ตัวผมยังอยู่ที่นี่ถึงสิ้นเดือน คุณผู้ฟังครับ กลับมาที่คำถามตั้งต้น Thailand is extremely dangerous ความอันตรายที่ชายคนนี้พูดถึง คืออันตรายจากการที่คุณจะเสพติดความสุขครับ คุณจะเสพติดรอยยิ้มที่มิตรไมตรี คุณจะเสพติดความปลอดภัยที่วางมือถือทิ้งไว้ได้ คุณจะเสพติดความรู้สึกที่ว่า ชีวิตมันดีได้ขนาดนี้เชียวหรือ เหมือนกับภาพของหญิงสาวที่ยืนถ่ายเซลฟี่ท่ามกลางผู้คนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ตอนนี้ฉันเที่ยวคนเดียว แต่ให้ตายเถอะ ฉันไม่อยากกลับอเมริกาเลย และสุดท้าย ภาพที่งดงามที่สุด หญิงสาวในชุดไทยสีทอง นั่งพับเพียบถือกระทงริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีฉากหลังเป็นวัดอรุณยามค่ำคืนที่เปิดไฟสว่างไสว มันคือความทรงจำที่ส่องสว่างอยู่ในใจพวกเขาตลอดไป ถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าเราเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าทำไมเขาถึงเตือนว่าอย่ามา เพราะถ้าคุณมา หัวใจของคุณอาจจะถูกขโมย และไม่มีวันได้กลับคืนไปที่เดิมอีกเลย นอกจากคำว่า คิดถึงประเทศไทย